สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ pnchannel05 นะคะ ช่องดีๆ มีสาระเกี่ยวกับสุนัข เพื่อนๆ รู้ไหมคะ สาเหตุของคราบน้ำตาของน้องหมาเกิดจากอะไร ไปดูกันเลย
1. การระคายเคืองของตา สาเหตุนี้เป็นอันดับต้นๆที่ทำให้เกิดคราบน้ำตาเลยนะคะ ส่วนมากจะเกิดจากขนรอบดวงตาที่ยาวและแทงเข้าไปในดวงตา หรือพวกฝุ่นละออง เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมพวกนี้เข้าไปในดวงตา จึงทำให้น้ำตาของน้องหมาไหลออกมา เพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอมออกไปค่ะ 2. สายพันธุ์ของน้องหมา ถ้าเป็นน้องหมาหน้าสั้นจะมีเบ้าตาตื้น จะทำให้น้องหมามีน้ำตามากกว่าสายพันธุ์อื่นๆ เช่น ปั๊ก เฟรนช์ บูลด็อกและทางที่ดีควรเช็ดทำความสะอาดรอบดวงตาอยู่เป็นประจำ เพื่อลดการเกิดคราบน้ำตานะคะ 3. สาเหตุเพราะอาหาร เรื่องอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากๆ การเลือกอาหารที่มีส่วนผสมของสารกันบูด สีผสมอาหาร หรืออาหารที่ไม่ได้คุณภาพก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้องหมาอาจเกิดอาการแพ้ และเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำตาของน้องหมาไหล เกิดกลายเป็นคราบน้ำตาขึ้นมาได้ค่ะ 4. เกิดจากท่อระบายน้ำตาอุดตัน เนื่องจากเบ้าตาตื้นมีเมือกอุดตัน รูระบายน้ำตาถูกปิดกั้นจากเปลือกตาที่หันเข้าไปด้านใน หรือหนังตาม้วนเข้าหาลูกตา หรือเกิดจากการผิดปกติตั้งแต่กำเนิด เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าปัญหาการเกิดน้ำตานี้รักษายังไง ไปดูกันเลย 1. การพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงว่าการเกิดคราบน้ำตานั้นมาจากไหน หรือถ้าหากมันอุดตันที่ท่อระบายน้ำตา สัตวแพทย์จะทำการสวนล้างหรือใช้ยาหยอดตาให้ค่ะ 2. ผ่าตัด ถ้าหากมีปัญหาทางโครงสร้างของใบหน้าอาจจะต้องทำการผ่าตัดเพื่อปรับแก้ไข เพื่อการลดการเกิดคราบน้ำตาของน้องหมาค่ะ 3. การปรับอาหาร ลดอาหารที่มีสารกันบูดหรือสีผสมอาหารเยอะๆ ให้น้องหมาทานอาหารที่มีประโยชน์ มีโอเมก้า 3 เพื่อลดการเกิดคราบน้ำตาให้น้องหมาค่ะ 4. ทำความสะอาดและตัดขนบริเวณรอบดวงตา โดยใช้น้ำยาล้างตาซึ่งมีส่วนผสมของกรดบอริกแอซิดและใช้กรรไกรตัดเล็มขนบริเวณใบหน้าและบริเวณรอบดวงตาให้สั้น ใช้หนังยางผูกมัดจุกขนให้เรียบร้อย เพราะขนที่ยาวอาจจะพันกัน และเข้าไปทิ่มแทงในดวงตาให้เกิดการระคายเคือง หรือเกิดคราบน้ำตาได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ รู้สาเหตุแล้ว รู้วิธีแก้แล้ว อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ pnchannel05 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย